มีความสุขไม่ได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 13 กรกฎาคม 2025 นะครับ เริ่ม pre-season นะครับ วันนี้เริ่ม pre-season นะครับเรามาดูทีมที่ มีโปรแกรมวันนี้เลยนะครับ ก็แอดมินก็ตามมาลิเวอร์พูลเนี่ยฮะก็ช่องนี้ ลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับ 3 ทุ่มตรงนะครับ จะ pre-season หรืออุ่นเครื่องกับเพสตันนอตเอ็นคือเพสตันนอตเอ็นก็จะเป็นเจ้าประจำกับลิเวอร์พูลอยู่แล้วแหละ ก็ ในอุ่นเครื่องเปิดซีซั่นเอยเจอกับแมตช์คาราบาวคัพหรือ FA คัพเอยก็จะเรียบๆเคียงๆกันอยู่เนี่ยฮะเพสตันนอตเอ็นเนี่ยอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพวันนะครับก็คือลีกรองแล้วก็ อุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลทีซินี่คือวันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่ 30 นะครับสิ้นเดือนนะครับ30 กรกฎาคมนะครับ จะเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมาเยือนโยโกฮาม่าแมรินอสนะครับ เวลา 17.30 ตรงกับวันพุธนะครับตรงกับวันพุธนะครับ ก็ มีการถ่ายทอดที่ช่องโมโน ด้วยนะครับก็ใครที่เข้าแพ็กเกจ ของ AIS นะครับรายปีนะครับสมัครได้เขาจะถ่ายทอดด้วยนะครับ แล้วก็นัดที่ 3 นะครับข้ามไปเดือนสิงหาคมก่อนเปิดถ้วย การกุศล Charity Shield แมตช์การกุศลนะครับ Charity Shield นะครับขออภัยนะครับออกเสียงผิดก็เป็นสีสันไป ก็ลิเวอร์พูลนะครับ จะเปิดบ้านแอนฟิลด์นะครับ 5 ทุ่มตรงต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับ แล้วก็วันที่ 5 นะครับวันเดียวกันนะก็5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มเนี่ย ก็เตะข้ามไปยันตีหนึ่งนิดๆเที่ยงคืนนิดๆนะครับ ก็มาวันที่ 5 นะครับเวลาตี 2นะครับแต่ตี 2ก็จะอุ่นเครื่องกับแอตเลติกบิลเบาด้วยนะครับ ก่อนที่จะ พักแล้วก็ รอเตะแมตช์การกุศลกับคริสตัลพาเลสไปนะครับ นี่คือ ล่าสุดของ ลิเวอร์พูลนะครับซึ่ง ตอนนี้ยัง นูนเยสนะครับยังอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าอะไรไม่น่าจะไปนาโปลีแล้วแหละไม่น่าจะไปนาโปลีอันโตนิโอคอนเต้น่าจะคุยกันทางผู้บริหารว่าแพงไปอะไรประมาณนี้ ค่าตัวสูงไปแล้วก็ค่าเหนื่อยสูงไปอะไรประมาณนี้ก็ทำให้ลิเวอร์พูลยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับ ในส่วนตัวก็ปรับจังหวะให้นูนเยสนิดนึงนะครับเชื่อว่าสัญชาตญาณนี่มาทุกขุมขนละ เหลือแต่ความแม่นยำแค่นั้นแหละฮะปรับจังหวะให้นิดนึงน่าจะเข้ารูปเข้ารอยได้ครับตอนนี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีดิเอโก้โจต้านะครับ ก็ ทำให้ ศูนย์หน้าที่เขาเรียกว่าอะไรโป้งปิดบัญชีนะครับ จะเหลือเฉพาะนูนเยสคนเดียวนะครับไม่อยากให้แปลงเล่นแบบซาร่าเอยกักโปเอยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่า ซาร่าก็ติดอยู่ทางกาบขวาแล้วก็กักโปก็ถนัดไปทางกาบซ้ายนะครับ ถ้าแปลงได้ก็ได้ครับอาจจะเห็นว่าลุยดิอาซนะครับเข้ามาเล่นอยู่เนืองๆนะครับแต่ความเฉียบคมเนี่ย ถึงว่านูนเยส จะยิงไม่ได้แต่ว่าสัญชาตญาณมีเต็มเปี่ยมเลยครับสำหรับแฟนบอลที่ดู FC ที่ดูในเชิงลึกๆเนี่ยเขามีอยู่เต็มเปี่ยมเลยแต่เขาขาดแค่อย่างเดียวคือความแม่นยำนะครับจอเนี่ยทำไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือว่าหลุดเดี่ยวไปก็ต้องทำไม่ได้ คือง่ายๆคือปรับจังหวะแล้วก็ความมั่นใจอีกนิดนึงเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมานะครับ แต่สุดท้ายก็ยังมี ความเกี่ยวเนื่องกับการย้ายทีมอยู่นะครับสำหรับดาร์วินนูนเยส สำหรับการข่าวว่าอยากจะย้ายออก อะไรยังมีอยู่เมื่อเช้านี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็คือลิเวอร์พูลจะทุ่มงบไปซื้อกับคนนั้นคนนี้ ก็เป็นแค่ข่าวนะครับมันยังมาเป็นกระแสไม่ได้ครับข่าว ก็รอดูว่าทาง ผู้บริหารจะว่าอย่างไรครับยังมีเวลานะครับอีก1เดือนเต็มนะครับกว่าจะถึงแมตช์การกุศลแล้วก็ วันที่16นะครับลิเวอร์พูลจะเตะเป็นคู่แรกนะครับ กับบอร์นมัธนะครับจะเตะเป็นคู่แรกเลยที่แอนฟิลด์นะครับเวลา 2:00 ของวันเสาร์นะครับ คือตรงกับวันศุกร์นั่นแหละฮะก็ 2:00 วันเสาร์ก็จะเป็นคู่แรกเลยของนัดเปิดฤดูกาล ยังพอมีเวลาครับต้องหาศูนย์หน้าอีกหนึ่งที่นั่งนะครับมาเสริมนะฮะ ถ้าไม่งั้นถ้าไม่เสริมนะครับก็จะเหมือนกับว่าเอาดีแอสดีแอสก็ไปนะน่าจะไปบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างจะ 100% แล้วมั้งแน่นอนละ 99% ก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ รอ อย่างเป็นทางการอีกทีนะครับ ไม่อยากจะให้เป็น ซาร่าเอยหรือว่ากักโปเอยนอกจากจำเป็นจริงๆนะครับถึงแปลงเล่นเอาเพราะว่าถ้าแปลงเล่นแล้วก็ ความ สัญชาตญาณมันจะขาดไปอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่า ก็พิสูจน์มาได้แล้วว่าฤดูกาล 2024-25 ก็ทำอย่างนั้นนะ ทางอาร์เนอร์สล็อตเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับหมุนเวียนกันไปเขาก็ประสบผลสำเร็จในการคว้าแชมป์ก็อันนี้เถียงไม่ได้นะครับก็วิธีการของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆดังนั้น เรามาติดตามนะครับ4แมตช์ต่อจากนี้ไป pre-season นะครับมาดูนะครับอยากจะเห็นฟลอเรนเวียตเหมือนกันว่า รูปทรงเป็นเช่นไรนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็นำข่าวมาให้ FC ได้รับทราบนะครับ ก็ ไปสมัครที่โมโนแม็กนะครับสมัครที่ใครเป็นลูกค้า AIS ก็เดินเข้าช็อปเลยครับหรือสมัครตาม เขามีอะไรแอปพลิเคชันAIS อยู่นะฮะก็ไปสมัครตามนี้แอดมินก็สมัครตามนั้นแหละฮะ100เอ้ย1,999 บาทนะครับถ้าวันนี้คือในช่วงโปรโมชั่นถึงวันที่ 9 สิงหาคมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ 9 สิงหาคมนะครับหลังจากนั้นหลุดนั้นไปเป็น 2,999 บาทประหยัดไป 1,000 บาทตลอดทั้งปีนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เจอกันทุกๆแมตช์ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผม พบกันอยู่เป็นเนืองๆนะครับก่อนเปิดฤดูกาลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ